Går vill.
อ๋อ jag tror det också igång. สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่น้อยจะเฮ็ด หมกหม้อหน่อไม้นะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ โอ้มันแข็งมันเป็นอัน มันเป็นน้ำแข็งเราใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเปิดกล่องก่อนนะ หมกหม้อหน่อไม้ใส่ตีนไก่นะคะหน่อยจะต้มหน่อไม้กับตีนไก่ไว้แล้วนะคะ ล้างกระป๋องนิดนึงนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ รอให้มันเดือดแล้วก็ผัดให้มันแตกมันก่อนนะคะ เพราะว่าหน่อไม้เฮาได้ ตัวหน่อไม้เฮาได้อ่าต้มแล้วนะคะกระตีนไก่มันเราได้ต้มไปแล้วไม่น้อยเฮ็ดเป็น แบบนี้ไว้แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็รอแค่พริกแกงกับกะทิ ถ้าผู้ใดมักมันๆก็ใส่ ใส่กะทิได้หลายได้นะคะแต่แม่น้อยว่าซ้ำนี้กำลังพอดีกับหน่อไม้ที่แม่น้อยมีพอดีนะคะ เพราะว่ากะทินี้เป็นกะทิกล่องมันมันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันเดือดแป๊บหนึ่ง เมื่อน้ำเดือดนะคะ น้ำกะทิกับพริกแกงเดือดแม่น้อยก็จะปรุงนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาลนะคะ นี่น้ำตาลเหลือมาจากกันทางเหนือ หวานหน่อยหวานหลายแล้วแต่ความชอบนะคะแม่น้อยบอกหลายเทื่อแล้วนะคะว่า รสชาตินี่อยู่ที่พี่น้องอยากกินนะคะ รสชาติอยู่ที่ตัวเราปรุงนะคะ แต่ละคนมักบ่คือกันนะคะสำหรับรสชาติ ดังนั้นเราก็เฮ็ดตามรสชาติที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ใส่หน่อไม้กับตีนไก่ที่เราต้มไว้นะคะ ลงไป มันจะเฮ็ดบ่นานนะคะ เพราะว่า เราได้ต้มไว้แล้วเนาะค่ะ เราก็จะต้มให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำนิดหน่อย ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ มันจะได้หอมนะคะ ถ้าใส่เป็นใบๆลงไปมันจะบ่หอมค่ะ บีๆมันนิดนึงให้ความหอมมันขึ้นมานะคะ นี่แม่น้อยก็จะชิมนิดนึงนะคะสำหรับรสชาติ ชิมก่อน อืม ขาดหวานนิดนึง ใส่หน่อยเดียว ตามด้วยเกลือนิดนึงนะคะ ดึงรสชาติค่ะ เกลือนิดหน่อย อย่าให้เข้มนะคะ ถ้าเค็มไม่อร่อย เอาใส่แค่พอดึงรสชาติมันจะออกเป็นปลาแรมนะคะ หอมพริกแกง เผ็ดพริกแกง แล้วก็หอมกะทินะคะ เราจะออกเป็นเผ็ด ออกเข้ม ออก ออกเข้มแล้วติดหวานนิดนึง หรือว่าบางคนอาจจะมากินออกหวานติดเข้มนิดนึง อันนี้ก็ปรุงแล้วแต่จะเอารสชาติใดนำนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นพริกลงไปค่ะ พริกแดงเขียวนะคะ บ่จำเป็นต้องใส่หลายหรอกค่ะ ใส่เพื่อความหอมแล้วก็ความสวยงาม เพราะว่าในพริกแกงมันเผ็ดอยู่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นแป้งมันละลายน้ำลงไปนะคะ แป้งมันที่ละลายน้ำก่อนนะคะ ไฟยังบ่มีหลอดไฟนะคะ ดังนั้นมื้อนี้กำลังสิไปตลาดไปห้างค่ะ เพราะเมื่อกี้บอกกับพ่อใหญ่แล้วว่าเดี๋ยวเราไปห้างกันเถอะ เพราะว่าหลอดไฟมันบ่แจ้งเนาะค่ะ ใส่แป้งมันลงไปนิดหน่อยแล้วก็คนก่อนนะคะ เช็คความเหนียวก่อนนะคะ พอหมกหม้อเขาก็จะให้มันเหนียวก่อน ถ้าสมมุติว่าผู้ใดมากินปลาแดกนะคะ หรือว่าปลาร้าหมกกะทิก็ใส่ปลาร้าได้คือกันค่ะบ่ผิดนะคะ แต่มื้อนี้ไม่ได้เฮ็ดสำหรับ เอ่อ พี่น้องที่จะกินหมกหน่อไม้แล้วบ่กินปลาร้านะคะ ส่วนสิใส่เป็นไก่ใส่เป็นตีนไก่หรือสิใส่เป็นปลาก็ได้นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เราชอบอีกเหมือนเดิมนะคะ แม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆนะคะ เป็นไกด์ไลน์ ค่ะ เราจะเอาความเหนียวข้นส่ำใดอยู่ที่เฮานะคะ เพราะว่าหมกหม้อมันก็น่าจะข้นในนิดนึง มันไม่ใช่แกงเนาะค่ะ มันไม่ใช่แกง ดังนั้นเราก็จะให้มันเหนียวข้นนิดนึง แล้วก็จะใส่ลงไปอีกนิดนึง เสร็จค่ะ คนแป้งให้สุกนะคะ ให้ทั่ว เห็นไหมคะมันก็จะเป็นเข้มข้นแล้วก็ น่ากินแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ไหย่น้อยจะเทใส่จานให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเทใส่จานกันจ้า ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับหมกหน่อไม้ใส่พริกแกงใส่กะทิแล้วก็ตีนไก่เนาะค่ะหมกแบบเอ่อง่ายๆสไตล์บ้านๆสำหรับคนที่ไม่กินปลาร้าเนาะค่ะอยากกินกะทิอยากกินพริกแกงนะคะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ง่ายมากนะคะ แล้วก็น่ากินมากเนาะค่ะสำหรับรสชาติพี่น้องก็สรรสร้างเอาเองนะคะ จะชอบรสไหนนำเนาะค่ะ อยู่ที่ความชอบของที่เราจะกินนะคะหนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ